ขัดพื้นแบบบริษัทรับทำความสะอาด งานขัดพื้นจริงๆแล้วขึ้นอยู่กับสภาพหน้างานเลยค่ะว่าเป็นพื้นแบบไหน เพราะพื้นแต่ละประเภทมีวิธีขัดก็ไม่เหมือนกันนะคะ นอกจากชนิดของพื้นแล้วยังขึ้นอยู่กับความสกปรกของพื้นด้วย เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะคะ ถ้ากวาดพื้นเก็บเศษขยะอะไรให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าพื้นยังไม่สกปรกมาก เราจะใช้น้ำยาอเนกประสงค์ ผสมน้ำเทรองพื้นไว้ แล้วก็ใช้เครื่องขัดให้เลยค่ะ แต่ถ้าเจอพื้นมันมากๆ แบบมีคราบฝังแน่นแบบนี้ค่ะ เราจะใช้น้ำยาขจัดคราบมันเฉพาะ ซึ่งเป็นสูตรของบริษัทโดยเฉพาะเลย แต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้พอใช้แล้วอาจจะมีจุดที่ด่างได้นะคะ เพราะว่าน้ำยาที่ใช้ทำความสะอาดก็จะทำให้พื้นที่ส่วนนั้นดูใสสะอาด แต่ว่าส่วนอื่นที่ไม่ได้ใช้น้ำยาตรงจุดนี้ก็จะหมองคล้ำกว่าค่ะ ทีนี้พอเทน้ำยาแล้วขั้นต่อไปก็คือการขัด ถ้าเป็นพื้นคอนกรีตเราจะใช้แผ่นขัดสีดำเลยค่ะ หัวแปรงจะค่อนข้างแข็งหน่อย เพราะต้องขัดคราบแน่นๆออกให้หมด แต่ถ้าเป็นพื้นกระเบื้องหินอ่อนเราจะเปลี่ยนเป็นแปรงสีแดงนะคะ เพราะมันนุ่มมาหน่อยไม่ทำลายพื้นผิวค่ะ แต่ถ้าเจอพื้นสะอาดอยู่แล้วดูแลดีไม่สกปรกมาก เราก็จะใช้แผ่นสีขาวค่ะ กดติดตามเอาไว้เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูวิธีการทำความสะอาดในรูปแบบอื่นๆต่อไปนะคะ